สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญโดยมีนายสมศักดิ์ พูลเชื้อรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญได้มอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบครับก็ได้ออกเยี่ยมสนามสอบ o-net ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านรองผู้อำนวยการสมศักดิ์ก็ได้ออกเยี่ยมครับสนามสอบ o-net เขตอำเภอเมืองมาทั้งเจ็ดสนามสอบมาที่โรงเรียนบ้านนายมครับโรงเรียนบ้านนายมนี้ก็มีนางจุลีพรศรีบูผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายมก็ได้ครับนำพาท่านรองผู้อำนวยการไปเยี่ยมห้องสอบครับ ไปเยี่ยมห้องสอบแต่ละห้องสอบก็นี่ครับมาเยี่ยมห้องสอบครับก็ได้ พบกับคณะกรรมการและก็นักเรียนที่กำลังสอบครับด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับท่านผู้ชมครับก็ดีใจที่นักเรียนได้มาสอบพร้อมเพรียงกันและเจ้าหน้าที่ครับกรรมการก็มาปฏิบัติหน้าที่อย่างพร้อมเพรียงกันจากนั้นก็ครับได้เดินทางไปสนามสอบที่สองโรงเรียนบ้านไก่คำครับแล้วก็เยี่ยมห้องสอบ ทุกห้องสอบก็มีนักเรียนมาครับมาสอบอย่างพร้อมเพรียงกันไม่มีปัญหาใดๆครับจากนั้นก็มาลงมาที่โรงเรียนอนุบาลสนามสอบที่สามมีครับดรวิชัยมานะพิมพ์ผู้อำนวยการโรงเรียน ครับก็ได้กล่าว กับรองผู้อำนวยการว่าครับที่นี่ก็มีคณะกรรมการมาครับปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มากรรมการก็มาคุมห้องสอบอย่างพร้อมเพรียงกันครับก็ยังได้ทักทายกับเด็กๆในช่วงเวลาที่เด็กพักครับตอนนี้ก็ได้เด็กก็ดีใจครับที่ได้มีรองผู้อำนวยการมาเยี่ยมครับก็ได้พูดคุยเป็นยังไงสอบก็สอบได้อยู่ <laughs> เด็กๆว่าครับนี่เป็นสถาบัน ทดสอบแห่งชาติครับในปีก็เดินทางไปสนามสอบ ที่ครับสี่ครับท่านผู้ชมครับสนามสอบที่สี่ก็ที่โรงเรียนครับบ้านเหล่าพวนนะครับโรงเรียนบ้านเหล่าพวนก็เป็นเอ่อครับมีว่าที่ร้อยตรีโกวิทกันภูมิพร้อมด้วยคณะกรรมการครับก็ได้ ให้การต้อนรับและก็แนะนำกระจุมก็ไม่มีปัญหาใดๆครับก็ ทดสอบครับของสถาบันทดสอบแห่งชาติไปอย่างเรียบร้อยดีครับจากนั้นก็เดินทางไปที่สนามสอบที่ห้าครับที่โรงเรียน ครับนาผือโคกอกโดยมี นาง คณิธา ครับทองแรงนะครับก็เป็นผู้อำนวยการครับก็ได้นำพา ครับท่านรองผู้อำนวยการคณะกรรมการได้เยี่ยมห้องสอบครับห้องสอบก็เป็นห้องสอบ ไป อย่างเรียบร้อยดีครับก็เดินทางไปที่สนามสอบที่หกครับโรงเรียนบ้านกุดปลาดุกมีท่านครับ ผู้อำนวยการ <coughs> ชาญวิทย์โหมดม่วงครับและครับประธาน การควบคุมสอบครับก็มีท่านผอ.พิรพัฒน์หินแก้วครับนี่ก็ ให้การต้อนรับครับก็พาชมห้องสอบครับให้กำลังใจกับคณะกรรมการควบคุมห้องสอบครับก็ดีใจครับท่านมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับท่านสมศักดิ์ พูลเชื้อมามาให้กำลังใจก็จากนั้นก็เดินทางไปครับสนามสอบสุดท้ายสนามสอบที่เจ็ดที่โรงเรียนเมืองครับมีท่านผู้อำนวยการวิเศษเหมสุขครับก็ได้ พาเยี่ยมห้องสอบครับแต่ละห้องครับแต่ละห้องก็มาสอบครับเรียบร้อยดีครับแต่ละสนามสอบครับมีอยู่สิบโรงเรียนขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับไม่ต่ำนะครับมีบางโรงเรียนก็มีสิบสองโรงเรียนมาสอบบางโรงบางสนามก็มีสิบมีสิบเอ็ดครับท่านผู้ชมนี่ครับผู้สื่อข่าวเออครับที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตประวัตินิธิเตชะยศสกุลก็มาครับวันนี้มาให้กำลังใจมานำเสนอข่าวกิจกรรมดีๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับนี่ครับสนามสอบสุดท้ายครับจากนั้นก็ได้ครับนั่ง ครับพูด คุยครับจากคณะกรรมการเราและยังให้ สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเลยวันนี้ครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญนี่ครับฝ่ายประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตเราก็บันทึกภาพครับทุกครับสถานที่และก็ครับได้นำ มาเสนอรายการดีๆนี่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับที่ทางการศึกษาครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับลูกๆและหลานเราได้มาสอบทดสอบกันจากสถาบัน เอ่อครับทดสอบแห่งชาตินี่ โอเน็ตครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านก็ให้ครับสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวครับท่านรองผู้อำนวยการครับ
ก็จากการได้ลงไปเยี่ยมสนามสอบ ในอำเภอเมืองทั้งเจ็ดสนาม ก็ถือว่า แต่ละสนามสอบได้รับผิดชอบในการดำเนินงานเป็นอย่างดียิ่งตั้งแต่เช้ามานะครับ สนามนี้ก็เป็นสนามที่สุดท้ายเป็นสนามที่เจ็ดที่ผมเข้ามา ก็ถือว่าได้เดินได้ตรวจ ในเรื่องของสนามสอบโอเน็ต ปีนี้ก็ถือว่ากิจกรรมในปีนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ดำเนินงานมา ถือว่าเป็นสุดท้ายแล้ว ก็ถือว่าเราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำงานนะครับ ในฐานะประธานศูนย์สอบก็ขอขอบคุณท่านทุกท่าน ท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านหัวหน้าสนามสอบที่ได้ดำเนินงานกิจกรรมเกี่ยวกับการสอบโอเน็ตของปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี